มายังมาแล้ว เดี๋ยวก่อนนะคะเพื่อน สวัสดีค่ะเพื่อน วันนี้มากินยำกระท้อน วันนี้กินยำกระท้อนยำเสร็จแล้วยำเสร็จแล้ว แต่ไม่ได้ใส่อะไรนะ ใส่น้ำปลาร้าใส่น้ำตาล ตามหลักจะมีหอมแดง แล้วก็หั่นพริกขี้หนู แล้วก็มีกุ้งแห้ง แต่นี้ไม่ได้ใส่อะไรใส่น้ำปลาร้าน้ำตาล แล้วก็ชูรสมากินค่ะ อยากกิน เพื่อนเพื่อนอยากกินด้วยไหมเพื่อนน้ำลายไหลมาเพื่อนมากิน กินให้เพื่อนดูให้เพื่อนอยากกินด้วย กินให้เพื่อนดู อร่อย ใส่น้ำตาลแดงแซ่บอร่อย เพื่อนอยากกิน กินให้เพื่อนดู ให้เพื่อนน้ำลายไหลตามหลักจะใส่พริกแต่ไม่ใส่เผ็ดขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาชมเข้ามาดู แม่ยุพาพาเพลิน กินยำกระท้อน ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องแม่ยุพาพาเพลิน YouTube ช่อง YouTube นะคะ รักเพื่อน ขอบคุณค่ะ